โยทักทายสวัสดีทุกๆคนด้วยครับ อยู่กับผมออโตวันนี้มีข่าวดีมาบอก Genshin patch จันทราที่ 1 แจกหนักแจกเยอะ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมทั้งผู้เล่นใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้น และผู้เล่นเก่าก็จะได้รับประสบการณ์ในการเล่นที่ดีมากยิ่งขึ้น ผมสรุป 7 หัวข้อสำคัญสำคัญมาให้กับเพื่อนๆ ถ้าพร้อมรับชมกันแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเรามาชมกันเลย 1. ของแจกฟรีครบรอบ 5 ปี Genshin Impact เพื่อนๆจะได้รับ roll กาชาฟรี 20 roll ขนนก artifact ขวดน้ำ artifact โซฟาพักผ่อนและแมวหุ่นสุดแสนน่ารัก รวมถึงของอื่นๆ อีกเยอะแยะมากมาย ต่อมาครับแจกฟรีตัวละคร 5 ดาว 1 ตัว โดยจะมีตัวละครให้เลือกดังนี้ จีน ดีลุกฉีฉี โมนา เคอร์ชิง พี่ติ๊ก เดย่า มิสกิ แล้วควรเลือกตัวไหนดีล่ะ เดี๋ยวผมทำคลิปแยกให้ นอกจากนั้นมีแจกตัวละคร 4 ดาวฟรีไอโนะด้วย ได้รับจากการเล่นเนื้อเรื่อง และยังครับยังไม่หมด แจกฟรีกลุ่มดาวตัวละคร จากกิจกรรมระยะยาวรายสัปดาห์ ในแต่ละสัปดาห์จะมีของรางวัลมาให้ตามภาพนี้ จนไปถึงสัปดาห์ที่ 8 ของรางวัลจะเป็นของรางวัลใหญ่ กลุ่มดาวตัวละครแบบเลือกได้ ไม่ว่าจะเป็นตัว limited 18 ตัว ตัวถาวร 7 ตัว รวมทั้งหมดมี 25 ตัวในนี้ อยากอัพกลุ่มดาวตัวไหนก็เลือกตัวนั้นตามความชอบตามความคุ้มค่า โดยจะมีเงื่อนไขการเลือกคือ เราต้องมีตัวละครตัวนั้น C0 ยืนพื้นก่อน และกลุ่มดาวตัวละครแต่ละตัวสามารถเลือกรับได้เพียง1ครั้งเท่านั้น เพื่อนๆสามารถวางแผนได้ว่าจะรับในรอบนี้หรือจะเก็บไว้รอรอบหน้าก็ได้ ภายใน1ปีคุณจะได้ราวๆ4กลุ่มดาวครับปรบมือขอบคุณจ้า เหตุผลข้อที่ 2 การปลด limit level ตัวละครเลเวล100กล้ามเบิ่มๆเงื่อนไขมีตามนี้ เวลาเราสุ่มกาชาแล้วเราเกลือมันจะตันที่ C6 ฮะ แต่บางคนอาจจะทะลุไปเลยก็คือเกลือยัน C7 C8 C9 บราบรามาซะงั้น ต่อไปนี้ไอเศษเกลือน่ะมันจะมีมูลค่าสูงขึ้น มันจะกลายเป็นขวดสีม่วง drop มาให้กับเรา ซึ่ง 1 ขวดอัพได้ถึงเลเวล 95 2 ขวดอัพได้ถึงเลเวล 100 รวมกันนั่นคือ 3 ขวด แล้วหลังจากนั้นตัวละครที่เราเลือกอัพจะได้ค่า stat พื้นฐานเพิ่มขึ้นสำหรับสายเกลืออย่างผมยิ้มหวานเลย เพราะผมหลุด rate บ่อยมาก ไอ้จนตัวหลุด rate ทั้งหลายน่ะ C มันตันหมดแล้วครับ แล้ว C มันทะลุไปยัน C10 กันด้วย <laughs> โถชีวิตช่างน่าสงสารเหลือเกิน งั้นแปลว่าผมจะได้ไอ้ขวดม่วงเนี่ยมามหาศาลเลย เพราะชีวิตพบเจอกับความยากลำบาก ความที่กาชาไม่เป็นใจ เขาจะแจกย้อนหลังให้หมดเลยครับ นั่นคือกรณี ID หลักของผมมันคุ้มกับการแจกแบบนี้ เพราะไอเศษเกลือเดิมๆมันไม่ได้มีมูลค่าอะไรเยอะแยะมากมายครับ ปรับมาแบบนี้โอเคเลย แต่ถ้าเกิดมองในอีกกรณีหนึ่งนั่นคือ ID ที่ 2 ของผม ผมจะมี ID สายฟรีที่เล่นแบบไม่เติมเลย นั่นคือสมหญิงสายฟรีนั่นแหละ น่าจะแทบไม่มีโอกาสได้สัมผัสเลเวล100เลยฮะ หรือถ้ามีโอกาสก็น่าจะน้อยมากๆ เพราะ ID วานตัว 5 ดาว C ทะลุมันไม่แปลก แต่ ID สายฟรีจะให้ C ทะลุอะนะ โอ้โห มันก็ต้องเป็นเคสที่มันซ้ำบ่อยๆ ภาพรวมก็คือทางเกมอะครับเขามี service ทั้งสายฟรีและสายวาน สายฟรีก็ได้ของแจกเยอะกันไป สายเปย์อะไรที่มันเกลือมูลค่ามันไม่สูงก็ทำให้มูลค่ามันสูงขึ้น แล้วเอามาเพิ่มเลเวลตัวละคร ด้วยความที่เกมนี้มันไม่ได้แข่งกับใครอยู่แล้ว ID ใครก็ ID มัน ก็ถือว่าเป็นการ service ผู้เล่นทั้ง 2 กลุ่มนะครับ หรือใครจะใช้ไอเดียแบบเน้นตัวเดิมซ้ำๆหากลุ่มดาวตัวเดิมซ้ำๆเพื่อแลกเศษนี้มาก็ได้ แต่คุณต้องบริหารและเทียบความคุ้มค่าดีๆนะ เหตุผลข้อที่ 3 มือใหม่เริ่มต้นง่ายใน patch นี้ เพราะตัวเกมทำให้เลเวลค่า EXP มันขึ้นง่ายขึ้นไวกว่าแต่ก่อนครับ ตอบโจทย์ผู้เล่นใหม่สุดๆ นอกจากนั้นการ co-op เล่นกับเพื่อนๆ ก็ยังตีบอสได้ง่ายขึ้นอีกด้วย ห้องทดลองตัวละครก็มีระบบฝึกสอนมาให้พร้อมอะไรหลาย ๆ อย่างมันเอื้อต่อผู้เล่นใหม่อะสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่กำลังจะเริ่มเล่นเกมนี้ หรือเพิ่งเล่นได้ไม่นาน อยากหาคนช่วยตีบอส คนช่วยเปิดโลกเปิด map ช่วยฟาร์มลงดัน คุณสามารถเข้ามาใน Discord ออตโตได้ มันจะมี track Genshin อยู่ในดิสของผมครับ ซึ่งเราจะมี community ที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันคอยให้คำปรึกษากัน ลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปเลย 4 ตู้กาชาเหมาะกับผู้เล่นใหม่และผู้เล่นเก่า ครึ่งแรกเรามาพร้อมกันกับ rerun เทพไม้นาฮิดะ ด้วยความที่นาฮิดะเป็นระดับเทพประจำเมือง เขาเลยยกแก๊งซูเมรุมาด้วยครับ ก็จะมีอีกตู้หนึ่งเพิ่มขึ้นมา ตัวละครมีดังนี้ครับ เดย่าพี่แต้มละมุดไซโนนิรูพี่ติ๊ก รวมถึงมีตู้อาวุธตามมาด้วยเช่นกัน ครึ่งหลังตัวใหม่พี่ฟรินมาพร้อมกันกับตัว rerun เย่หลาน และตัวละคร4ดาวไอโนะรวมถึงมีอาวุธใหม่ๆ อัปเดตตามๆกันมาอีกเพียบ ตัวใหม่มีจุดเด่นอะไรบ้าง เรามาจะอัปเกรดปฏิกิริยางอกเงยธาตุไม้ผสมธาตุน้ำจากบรูมให้กลายเป็นรูน่าบูม skill สามารถลดต้านทานไม้ลดต้านน้ำได้ มีการสะสมค่ามูลซอง เพื่อกดท่าไม้ตายและเพิ่มความเสียหายบรูม ต่อมาครับ พี่สุดหล่อพี่ฟรินโดดเด่นเรื่องการทำปฏิกิริยาชาร์จสายฟ้า combo ธาตุน้ำผสมธาตุสายฟ้า และอัปเกรดให้กลายเป็นลูน่าชาร์จ ตัวนี้ไม่มีอะไรซับซ้อน เคลือบหอกให้กลายเป็นธาตุสายฟ้าและลุยทำ damage เรื่อยๆเรื่อยๆให้มันเกิดปฏิกิริยาลูน่าชาร์จขึ้นมา สุดท้ายไอโนะ นางเป็นธาตุน้ำที่สามารถกดท่าไม้ตาย แล้วปล่อยสิ่งประดิษฐ์ออกมาครับ หลังจากนั้นไอสิ่งประดิษฐ์นี้มันจะคอยแปะน้ำเรื่อยๆ จึงทำให้เราสามารถสลับไปเล่น DPS ได้เลย ควรสุ่มตู้ไหนดีล่ะ เดี๋ยวผมทำคลิปสรุปแยกให้อีกทีนึง เหตุผลข้อที่ 5 เนื้อเรื่องหลักแจก 500 เพชร และเนื้อเรื่องเรามากับฟลินก็ได้อีกคนละ 60 เพชร ภาพรวม teaser เนื้อเรื่องน่าสนุกเลย อันนี้ผมอยากให้เพื่อนๆไปติดตามไปเล่นกันเอง หรือไปวิเคราะห์ teaser เพิ่มเติม แล้วคุณจะค้นพบว่ามันมีตัวละครใหม่ๆ ที่น่าพบน่าเจอน่าสนใจเยอะมากของรางวัลที่แจกก็ดีด้วย 6 map ใหม่และกิจกรรมแจกเพชรอีกเพียบ Nod-Krai map ค่อนข้างใหญ่มีหลายโซน ได้เพชรจากการสำรวจค่อนข้างเยอะ quest ย่อยเอ่ย quest เสริมเอ่ยบอสมงบอสใหม่ ให้เพื่อนๆไปตะลุยเล่นกัน และกิจกรรม 4 กิจ 1. ต่อสู้แก้ puzzle วิ่งเก็บของ 2. วางระเบิดโดโดโกะ 3. ถ่ายรูปตามมุมต่างๆ 4. ฟาร์ม flag คูณ 2 มี dungeon ใหม่มาด้วย เราจะได้ฟาร์ม flag ใหม่กันแล้วพร้อมเกลือแล้วหรือยัง ใครที่เปิดตัวละครใหม่ๆ ยังไงก็ได้ใช้ครับฟาร์มไปเลยก็ได้ และยังมีการไล่ตบฟาตุยเพื่อแลกรับกรอบโปรไฟล์ด้วยนะ นอกจากนั้นครับยังมี End Game โหมดโรงละครระดับรูด้าโบสมันจะท้าทายมากยิ่งขึ้น แต่ก็ได้รับเพชรมากยิ่งขึ้น เช่นกัน 1,000 เพชรจุกๆเลย นอกจากนั้นก็จะมีการเล่นเพลง อัปเกรดเกมการ์ด สุดท้ายก็มีสมุดบันทึกการเดินทางที่เราจะได้พบบทสนทนาของตัวละครต่างๆ และเหตุผลข้อที่ 7 โหมดใหม่เกนชิน UCG มันคือ Roblox ในโลกเกนชินอะสร้างตัวละครตกแต่งตัวละครขึ้นมาได้ และยังสามารถสร้าง gameplay จากผู้เล่นด้วยกันเอง ชวนคนอื่นมาเล่นหรือจะไปเล่นกับคนอื่น ไม่ว่าจะสร้างเกมเศรษฐีสร้างร้านอาหาร สร้างสนามฟุตบอลทำด่านตะลุย สร้างเป็นโหมดการเล่นตีป้อมแบบสไตล์ MOBA สร้างห้องยิงกันโหยหลากหลายสุดๆครับ ใครไม่มีอะไรทำเนี่ยโหมดนี้แหละ มีให้ทำเยอะเลย ซึ่งเขาจะเปิดให้เราเล่นในอนาคตครับ เดี๋ยวเขาจะมีอัปเดตมาอีกทีนึง อันนี้เราก็รู้ข่าวสารแล้วก็เตรียมตัวไว้ก่อน และนี่คือ 7 เหตุผลว่าทำไมเกนชิน patch นี้มันเหมาะกับผู้เล่นใหม่และก็เหมาะกับผู้เล่นเก่าด้วย เริ่มต้นตอนนี้ถือว่าดีเลยครับ ส่วนผู้เล่นเก่าก็ได้อะไรเยอะแยะเพิ่มมากมาย หวังว่าเนื้อหานี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกๆคน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับ ทุกๆการกดไลค์1ครั้งของเพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้กับผมได้เยอะมาก การทำ YouTube มันต้องต่อสู้กับอัลกอริทึมอ่ะ บางทีมันก็ดันขึ้นหน้าฟีด บางทีมันก็ไม่ดันขึ้นหน้าฟีด ซึ่งการกดไลค์มันก็เลยเป็นการสนับสนุนที่ดันคลิปนี้ขึ้นสู่หน้าฟีดครับ เพราะฉะนั้นผมต้องขอขอบคุณ1ไลค์ของคุณจากใจขอบคุณมากๆครับ และไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย